ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยค่ะ
สมัยนี้หาคนดีๆยากจริง
ทำบุญทำทานกับคนตาบอดด้วยนะคะ ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยค่ะ คุณคะ คุณ
คุณนี่มันยายหัวขโมยที่แกล้งตาบอดนี่
เมื่อกี้คุณเห็นเหรอคะ เออคือว่า
คุณไปไกลเลยนะครับไม่อย่างนั้นผมแจ้งความจริงด้วย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณไม่ไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นค่ะ
ทำไมจะไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมเห็นกับตาแล้วคุณขโมยของคนอื่นนะ
นี่คุณ คุณดูให้ดีๆสิคะ คุณจำได้ไหมคะว่าเนี่ยของใคร
เฮ้ย นี่มันมือถือกับกระเป๋าตังค์ผมนี่ แล้วไปอยู่ที่นั่นได้ไงครับผมคิดว่าผมลืมไว้ที่รถซะอีก
ไม่ใช่ค่ะ คุณอะโดนไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้อะมันขโมยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของคุณไป ฉันก็เลยขโมยมาคืนคุณนี่แหละค่ะ ทำไงดีวะ แจ้งตำรวจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วด้วยอะ นึกออกแล้ว ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยนะคะ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ผมขอโทษนะครับที่เข้าใจผิดอะ
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ สามร้อยค่ะ
ฮะ
ก็เมื่อกี้ฉันเสียสละเงินตัวเองอะเอาใส่ขันแกล้งเป็นคนตาบอด แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นอะมันก็เอาเงินสามร้อยของฉันไปอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผมให้คุณหนึ่งพันครับ ตอบแทนที่คุณช่วยผมไว้ด้วย
ไม่เอาค่ะ ฉันเอาแค่สามร้อย ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงินขนาดนั้นนะคะคุณ
อะไรกันครับคุณ ผมให้คุณหนึ่งพันแต่คุณจะเอาแค่สามร้อยเนี่ยนะครับ
ใช่ ฉันไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร เอามาสามร้อยก็พอแล้ว ฉันจะไปทำงานต่อ
ครับ นี่ครับสามร้อย
แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อน
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณทำงานอะไรเหรอครับ
ฉันก็ทำงานกวาดขยะอยู่แถวนี้แหละค่ะ ถ้างั้นฉันไปทำงานต่อนะคะ ฉันโดดงานมานานแล้ว
อะไรของเขาวะ เฮ้ย นั่นมันไอหัวขโมยคนนั้นนี่หว่า
<laughs> วันนี้ถึงจะยังไม่ได้งานแต่ก็ถือว่าคุ้มค่า <laughs> เฮ้ย ในกระเป๋าไอ้รูปหล่อเป็นเงินเท่าไหร่วะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์อะ โถ่เอ้ยไปหล่นหายตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ขโมยมาได้ แต่หายหมดทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าตังค์ โอ้ เหลืออยู่สองร้อยกว่าบาท โอ้จะคุ้มไหมเนี่ย ไอ้มดไอ้มด สับเผาจริงเลย โอ้ย งานก็ยังหาไม่ได้ อุตส่าห์ไปขโมยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ได้ก็มาหายซะอีก โอ้ย ป่าดิจะลงโทษอะไรขนาดนี้เนี่ยไอ้มด เฮ้ยคุณ
ตกใจอะไรขนาดนั้นครับ นี่ผมมาดีครับ
มาดี หมายความว่าไงครับ ไม่ได้มาจับผมเหรอ
จับเรื่องอะไรครับ
ถามแบบนี้ หรือว่ามันยังไม่รู้วะ <laughs> ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิครับ พอดีผมกำลังหาคนไปทำงานด้วยอยู่นะครับแล้วเห็นคุณแต่งตัวถือกระเป๋าเอกสารเนี่ยเหมือนกำลังหางานอยู่ ผมก็เลยว่าจะชวนคุณไปทำงานด้วยนะครับคุณสนใจหรือเปล่าล่ะครับ
อ๋อสนใจครับสนใจครับผมสนใจครับเออไม่ทราบว่าทำงานตำแหน่งอะไรเหรอครับ
ตำแหน่งสูงเลยเหรอครับ คุณสนใจใช่ไหมครับ
ตำแหน่งสูง สนใจครับสนใจเลยพอดีผมว่างงานอยู่พอดีครับอยากได้งานด้วยเออผมสามารถเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ คุณไปเจอผมที่นี่นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ นี่มันอะไรกันครับคุณ ไหนคุณบอกให้ผมทำงานตำแหน่งสูงไง
นี่ยังสูงไม่พออีกเหรอครับ หรือว่าคุณจะต้องไปเป็นช่างซ่อมหลังคาจะได้สูงขึ้นอีกครับ
ไม่ใช่ เออที่คุณบอกให้ผมทำตำแหน่งสูงๆอ่ะผมนึกว่า คุณจะให้ผมเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ คุณให้ผมมาทาสีตึกเนี่ยเหรอ
จะเป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็ต้องมีบททดสอบสิครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณทาสีเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาคุยเรื่องตำแหน่งกันนะครับ
ก็ได้วะ ช่วงนี้ตกงานอยู่ ทำทำก่อนแล้วกัน ก็ได้ครับ
โอเคครับ
เอ้า ยังไม่จุ่มสีนี่หว่า โอ้ย เอาเรื่อง
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับฝีมือผมนี่ใช้ได้เลยใช่ไหม
ครับใช้ได้เลยครับ งั้นถ้าคุณทาสีเสร็จแล้วเนี่ยก็เชิญกลับได้เลยครับ
ขอบคุณครับเฮ้ย ไม่ใช่สิคุณ เออผมเข้าใจว่า หลังจากผมทาสีตึกเสร็จเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องตำแหน่งงานผมไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่นะครับ
อ้าวเฮ้ย นี่หมายความว่าไงอ่ะ คุณให้ผมทาสีตึกทั้งตึก แล้วจะอยู่จะไล่กันกลับดื้อๆเนี่ยนะ นี่คุณหลอกผมทาสีฟรีๆนี่
ใช่ครับผมแค่ให้คุณมาทาสีเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะจ้างคุณทำงานนะครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออถ้างั้นคุณจ่ายค่าจ้างผมเลย ผมทาสีทั้งวันน่ะผมต้องได้ค่าแรง
ถ้างั้น คุณก็เลือกเอานะครับ ว่าจะทำงานเนี่ยชดใช้เงินที่คุณขโมยเขาสามร้อยบาท หรือว่าจะให้ผมจ่ายค่าจ้างคุณ แลกกับการที่ผมแจ้งตำรวจจับคุณข้อหาขโมยทรัพย์สินคนอื่น
<laughs> นี่อย่าบอกนะว่า คุณรู้เหรอครับว่าผมเป็นคนขโมยมือถือกับกระเป๋าตังค์คุณไป
นี่ใช่ไหมครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
คุณจำขอทานตาบอดที่คุณขโมยเงินเธอไปสามร้อยได้ไหมครับ เธอคนนั้นแหละครับที่เป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์กับมือถือจากคุณมาคืนผม
อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่า เขาไม่ได้ตาบอดอ่ะ โถ่ไอ้มด ถูกหลอกจนได้
เอาไงครับ จะทาสีให้ผมฟรีแลกกับเงินที่คุณขโมยไปหรือว่าจะเอาค่าจ้างแล้วก็ไปรับผิดในคุกครับ
อ๋อ <laughs> ผมขอโทษนะครับ <laughs> อ่ะผมผมไม่เอาค่าจ้างค่าจ้างนะครับผมทาให้ฟรีทั้งตึกเลยครับแต่ว่าผมขอร้องนะครับคุณอย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยนะผมตกงานนะครับผมมีความจำเป็นเลยต้องทำอย่างนี้คุณ ให้โอกาสผมนะครับ
ไหนๆคุณก็ทาสีออฟฟิศผมเสร็จแล้วเนี่ย ผมไม่เอาผิดคุณก็ได้ครับแต่คุณต้องสัญญานะครับว่าต่อไปคุณจะไม่ทำแบบนี้อีก
ครับ ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือเลยครับผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกครับ ผมสัญญาครับอย่าเอาผิดผมเลยนะครับ
ถ้าคุณสัญญาแล้วเนี่ย อย่าให้ผมเห็นคุณทำแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สองนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัวแน่ เชิญกลับได้แล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> นึกว่าต้องติดคุกซะแล้ว <laughs> งั้นผมขอบคุณมากนะครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณ
ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะครับ
คุณมาหาฉันทำไมอะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีครับ นี่เป็นใบสมัครงานพนักงานของบริษัทผมครับ
แล้วเอามาให้ฉันทำไมอะคะ
ผมอยากตอบแทนคุณนะครับ ด้วยการมอบโอกาสให้คุณได้ทำงานดีๆ ผมเช็คประวัติคุณมาแล้วนะครับ เห็นว่าคุณจบปริญญาตรีเนี่ย แต่ทำไมคุณถึงมากวาดขยะแบบนี้ล่ะครับ
นี่คุณแอบไปเช็คประวัติฉันมาเหรอคะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะครับ ว่าแต่คุณจบปริญญาตรีเนี่ยทำไมถึงมากวาดขยะแบบนี้ล่ะครับ
เฮ้ยคุณงานสมัยเนี้ยมันหาง่ายซะเมื่อไหร่ล่ะใช่ว่าจบปอตรีมาแล้วจะมีงานดีๆทำ ฉันน่ะ ไม่เลือกงานหรอกงานอะไรที่ทำแล้วได้เงินน่ะฉันก็ทำหมดแหละเพราะว่าฉันมีครอบครัวต้องรับผิดชอบอะ
ถ้างั้นมาทำงานกับผมไหมครับ ผมให้เงินเดือนคุณสองเท่า มากกว่างานกวาดขยะที่คุณทำอยู่ซะอีก
จริงเหรอคะ ทั้งชีวิตเนี่ยฉันไม่เคยเจอเจ้าของบริษัทมาชวนฉันไปทำงานด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ไงครับ แล้วก็ไม่โลภมาก คุณควรได้รับโอกาสดีๆนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ เอ้ย ฉันมีงานทำแล้ว
ขอโทษนะคะท่านประธาน ถอดเสื้อออกค่ะ
ฮะ
เร็วค่ะ โมอึ้งอะไรอยู่คะท่านประธาน รีบๆถอดค่ะ เร็วๆค่ะ นี่ค่ะ ท่านประธานเอาเสื้อนี้ไปใส่ เร็วๆสิคะท่านประธาน มาเดี๋ยวฉันช่วย นี่ค่ะหมวกด้วย
นี่
ฉันบอกนายแล้วไงว่าไม่ต้องตามอีก ฉันมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นเจ้าคนนายคน กลับไปบอกเจ้านายแกได้แล้ว ว่าไม่ต้องให้ใครมาตามฉันอีก
นี่เรื่องจริงเหรอ
ก็เออสิ จะไปไม่ไป ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เธอเป็นรปภคนใหม่ของบริษัทฉันนี่
เออ ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน คือฉันอธิบายได้นะคะ
เธอไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น นี่เธอกล้าดีไง มาขโมยจูบฉันอะ
ทำเป็นห่วง ทำอย่างกับไม่เคย
นี่เธอพูดอะไรอ่ะ ฉันได้ยินนะ ถึงฉันจะเป็นนักธุรกิจสมัยใหม่อ่ะ แต่ฉันก็มีหัวคิดโบราณนะ ที่เธอขโมยจูบไปอ่ะ นั่นเป็นจูบแรกของฉันนะ
งั้นฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอหรอก ฉันไล่เธอออก
เออเออไม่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 ได้นะคะท่านประธาน อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
นี่เธอเป็นใคร กล้าดียังไงมาต่อรองกับท่านประธานอย่างฉัน ฮะ
ฉันไม่ได้เป็นใครหรอกค่ะ แต่ว่า ฉันเป็นคนที่มีไอ้นี่
นี่เธอ เธอเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
เปล่านะคะ ฉันแค่ถ่ายไว้กันท่านประธานไล่ฉันออกอะค่ะ
นี่ ฉันถามจริงๆเถอะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แล้วไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นใคร
เออคือผู้ชายคนเมื่อกี้คือลูกน้องเจ้าหนี้ของฉันนะคะ พอดีว่าฉันไปติดหนี้ไว้เยอะมาก แล้วเจ้าหนี้ก็กลัวว่าฉันจะไม่มีจ่ายอะค่ะ ก็เลยส่งลูกน้องมาดูว่าฉันมีงานการทำหรือเปล่า พอดีว่าฉันโกหกเจ้าหนี้ไปว่าฉันมีงานการที่มั่นคงอะค่ะ
โอ้ย จะบ้าตาย
ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน คือท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน ฉันไม่ได้คิดอยากจะแบล็กเมล์ท่านประธานเลยนะคะ ถ้าท่านประธานไม่ได้ไล่ฉันออกอะค่ะ แต่ว่าถ้าท่านประธานมีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ย ฉันยินดีนะคะ
เธอแน่ใจนะ
ค่ะ
งั้นก็ดี งั้นเราเปลี่ยนชุดกัน แล้วเธอไปกับฉัน
เออไปไหนคะ
เธอนาไม่ต้องถามมากนะ ไป ขึ้นรถ เข้าไปสิ
อะไรของแกตาไอซ์แล้วนี่แกลากรปภเข้ามาห้องฉันทำไม
นี่ไม่ใช่แค่รปภธรรมดานะครับ แต่เนี่ย คือแฟนผมครับ
แกคิดว่าฉันจะเชื่อแกเหรอ เรื่องหลอกเด็กแบบเนี้ย ยังไงแกก็ต้องมั่นกับคนที่พ่อแม่หาไว้ให้แก
ที่รักครับ ขอมือถือหน่อยครับ
นี่ไงครับ ถ้าคนที่ไม่ใช่แฟนกันคงไม่จูบดูดดื่นแบบนี้หรอกนะครับ ใช่ไหม
ก็ได้ ฉันเชื่อแกก็ได้ แต่ใช่ว่าฉันจะยอมรับแฟนแกนี่ จริงไหม
แล้วพี่จะเอายังไง
เอาเป็นว่าถ้าแฟนแกผ่านการทดสอบของฉันได้ ฉันก็จะยอมคุยกับพ่อแม่ให้ แต่ถ้าไม่ผ่านก็เตรียมตัวเลิกกันได้เลย
ตกลงพี่พูดแล้วอย่าคืนคำนะครับ
ทีเนี้ยแกก็ออกกันไปได้แล้ว ฉันจะทำงาน
เออ นี่มันอะไรกันคะ
เมย์เธอไปได้ละ
ได้ค่ะคุณไอซ์
เธอเลือกใส่ได้เลย
ฉันไม่ใส่ ทำไมฉันต้องใส่ด้วย
นี่เธอไม่ได้ยินที่พี่สาวฉันพูดหรอ ว่าเขาจะทดสอบเธอ ฉันพอจะเดาพี่สาวฉันออกว่าพี่สาวฉันจะทดสอบอะไร
ทำไม พี่สาวท่านประธานจะทำไม
ก็คงจะดูว่าเธอเข้าสังคมได้หรือเปล่านะสิ ถ้าเธอใส่ชุดพวกนั้นไม่ได้ เดินด้วยรองเท้าแบบนี้ไม่ได้ พี่สาวฉันก็คงไม่ยอมรับเธอแน่ๆ
โถท่านประธาน นี่มันสมัยไหนกันแล้วคะ ทำไมผู้หญิงต้องมาทำเรื่องพิสูจน์อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ ฉันไม่ทำหรอกค่ะ
งั้นฉันก็จะตามสืบว่าไอ้เจ้าหนี้เธอมันเป็นใคร แล้วฉันก็จะแฉว่าเธอเป็นแค่รปภไม่มีเงินไปใช้หนี้ใครหรอก ดีไหม
ก็ได้ค่ะ ฉันยอมทำก็ได้
ดี งั้นเลือกสิ
ฉันได้ชุดทั้งหมดแล้วค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่ารปภอย่างเธอมีเซนส์ด้านแฟชั่นด้วย นี่เธอเป็นรปภจริงปะเนี่ย
เปล่าค่ะ ฉันเป็นคุณหนูปลอมตัวมา
<laughs> ใครเชื่อก็บ้าแล้วแหละ ไป รีบไปเปลี่ยนชุดซะ
ค่ะ เป็นไงคะ น่ารักไหม เฮ้ย
ฉันว่าเธอต้องฝึกเดินบนส้นสูงใหม่แล้วแหละ
ค่ะ เรื่องเมื่อกี้ฉันไม่ลืมหรอกนะคะ แหม ขี้เก๊กขนาดเนี้ย ลูกสาวบ้านไหนโชคร้ายโดนจับดองคะเนี่ย
ก็ตระกูลอาภาวงศิริไง รู้จักปะ
อะไรกันคะท่านประธาน ฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ ฉันไม่ใช่ไฮโซซะหน่อย
ก็จริง งั้นขั้นตอนต่อไปเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหาร ตามฉันมา เอาล่ะ ไหนเธอลองโชว์ skill มารยาทบนโต๊ะอาหารให้ฉันดูหน่อยสิ ว่าเธอมีความรู้มากน้อยแค่ไหน
มันจะไปยากอะไรล่ะคะท่านประธาน It's easy. อืม อร่อยมากค่ะ อืม
พัง พัง พังหมดละ พังหมด
อร่อยเหรอคะ ไม่ค่อยอร่อยเลย อืม ร้านไหนคะท่านประธานอร่อยมาก อือหือ ทำถึง ท่านประธานเป็นอะไรเหรอคะ ทำไมทำหน้าเหมือนคนท้องอืดเลยอะ
ยังมีหน้าจะมาถามอีกเหรอ หมดกันชีวิตหนุ่มโสดของฉัน ฉันกะจะให้เธอมาซื้อเวลาพี่ฝันสักระยะหนึ่งซะหน่อย แต่ดูท่าแล้วเนี่ยคงได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
นี่ท่านประธานไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆเหรอคะ
เป็นเธอเธอจะอยากแต่งปะทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเนี่ย เป็นเธอเธอจะแต่งไหมล่ะ พูดไปเธอก็คงไม่เข้าใจหรอก
ฉันเข้าใจค่ะ ฉันเข้าใจท่านประธานที่สุด
เพ้อเจ้อนะ แล้วกินอะไรเลอะเทอะขนาดนี้เนี่ย
เออ สะอาดแล้วมั้งคะ
ขอโทษทีนะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ให้ฉันไปส่งไหม
เออไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้ ท่านประธานคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงหน้าไหนได้แต่งงานกับท่านประธานแน่นอน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อย่าบ้าเอ้ย น่ารักชะมัด
นี่เจ้าไอซ์ สรุปแฟนแกจะมาไหมเนี่ยฉันเสียเวลามามากพอแล้วนะ
เธอบอกว่าเธอจะมาครับ
แล้วแกก็เชื่อเหรอฉันว่าแฟนแกคงกลัวฉันแล้วก็หนีไปละมั้ง
ขอโทษนะคะ ที่มาสาย
ยังไม่สายหรอกอาหารยังร้อนอยู่เลยนี่คงจะยังไม่ได้ทานอะไรมาละสิงั้นเรามาเริ่มทานกันเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเธอจะเป็นแค่รปภ
แต่ผมว่าจะยังไงก็ช่างนะครับพี่ฝันต้องไปคุยกับพ่อกับแม่ให้ผมตามสัญญานะครับ
เรื่องมารยาทอ่ะก็คงจะผ่านอยู่แหละแต่เรื่องชาติตระกูลฉันว่าไม่ผ่าน ฉันเสียใจด้วยนะ
พี่พี่ฝันทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่พี่ทำแบบเนี้ยก็เหมือนกับหลอกผมอะดิหลอกให้ผมพาเธอมาเพื่อให้พี่หักหน้าเนี่ยนะแต่พอเธอทำได้ขึ้นมาพี่ฝันกลับหาเหตุผลอื่นมาอ้างงั้นเหรอ
ไอ้แกจะคิดอะไรก็เรื่องของแกนะแต่พ่อแม่แล้วก็ฉันไม่ต้อนรับผู้หญิงตระกูลอื่นที่ไม่ใช่ตระกูลอาภาวงศ์สิริแน่นอนเธอกลับไปได้ละละครจบแล้ว
นุช เรากลับกันเถอะฉันขอโทษนะที่พาเธอมาเจอเรื่องบ้าๆของครอบครัวฉัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ ไอตระกูลอาภาวงศิรินั่นน่ะ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอคะทำไมคุณถึงอยากเป็นดองกับตระกูลนั้น
เธอถามอะไรโง่ๆ ต่อให้ฉันพูดไป เธอก็ไม่เข้าใจหรอก มันเป็นเรื่องของ connection และฉันคงไม่ต้องอธิบายอะไรให้รปภอย่างเธอฟัง
ท่านประธานคะ ท่านประธานชอบฉันไหมคะ
ฮะ
ฉันถามว่าคุณชอบฉันหรือเปล่าคะ
อืมชอบสิ
แล้วถ้าฉันไม่ใช่ตระกูลอาภาวงศ์สิริอะไรนั่นน่ะ คุณจะแต่งกับฉันไหมคะ
แต่งสิ
แล้วถ้าฉันเป็นคุณหนูของตระกูลอาภาวงศ์สิริล่ะคะ
แต่เธอหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันนี่แหละค่ะ คุณหนูนุชอาภาวงศ์สิริ
พูดอะไรเพ้อเจ้อ
เอ้ย ไอหมอนี่มันคือลูกน้องของเจ้าหนี้คุณเนี่ย ตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเธอเป็นคุณหนูจริง หรือว่าเป็นรปภฮะ
ฉันเป็นคุณหนูของตระกูลอาภาวงศ์สิริ ส่วนคุณก็คือคู่หมั้นของฉัน ส่วนที่บอกว่านี่คือลูกน้องของเจ้าหนี้ฉัน ฉันไม่ได้โกหกนะ พ่อแม่ฉันเป็นเจ้าหนี้ ชาวีเป็นบริการของพ่อแม่ฉัน พ่อแม่ฉันก็เหมือนเจ้าหนี้ที่ฉันต้องยอมแต่งงานตามใจท่านเพื่อตอบแทนบุญคุณ
เดี๋ยวนะ แล้วเธอมาทำงานเป็นรปภทำไมอ่ะ
ก็เพื่อหนีการแต่งงานค่ะ พ่อแม่ฉันบอกว่าถ้าฉันไม่แต่งงานก็จะไม่ให้เงินฉัน แล้วให้ฉันหางานทำเอง แต่ฉันไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน ฉันเลยเป็นได้แค่รปภ เอาจริงๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือบริษัทของว่าที่เจ้าบ่าวฉัน จนกระทั่งคุณพูดว่าใครคือเจ้าสาวของคุณ
แล้วที่ยอมเปิดเผยตัวตนนี้เพราะอะไรหรอเพราะอยากช่วยฉันงั้นเหรอ
ก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ฉันชอบคุณ
แบบนี้ก็ดีเลยละสิ ตาถึงมากเลยเจ้าไอ้ สุดท้ายนายก็ได้เจ้าสาวตระกูลดังมาครอบครอง
ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่คุณหนูนุชอาภาวงศ์สิริอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะฉันตัดขาดกับครอบครัวแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นแค่รปภนุช คุณไอซ์จะว่ายังไงคะ
นี่เจ้าไอ้ นายอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ตัดขาดจากครอบครัว ก็แสดงว่าเธอก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะดองกับตระกูลเรา
เธอจะเป็นยังไงก็ช่างเธอจะเป็นอะไรฉันก็ยอมถ้าพี่ฝันไม่ยอมก็เตรียมมีน้องชายเป็นรปภได้เลยนะครับ
นี่เจ้าไอ้
แล้วก็ผมฝากพี่ฝันไปบอกพนักงานทุกคนด้วยนะครับว่าประธานไอซ์จะแต่งงานกับรปภนุชทราบระเบียบนะครับ